เคครับ กลับมา part 2ครับ ครบ 40 นาทีไปแล้วนะ ก็น่าจะเหลือไปประมาณ 20 นาทีมั้งครับ โอ้ ทำงานดีมากลูกครับ ปาบเขาให้ครับ ดีมากที่ ignore def ครับ โอเค โดนยับรัวๆเลยครับ มากัน ไม่ <laughs> มาจากทุกทิศทุกทางครับ อีกแล้วครับ Oracle ไฟ แล้วมันก็จะต้องใส่วิวรอผมนะ อย่าให้กูได้นะ อย่าให้กูได้บ้าง ข้ามไปครับ ข้ามได้ไหมไม่ได้ ข้ามไม่ได้ต้องดูบ้านที่พอไหวครับ คิดแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีลบบับนะครับ ดูเวลาแล้วกดดันนะ ผมไม่ดูดีกว่าครับ เชี่ยมันแทรกแน่เลยครับ ผมจะปลุกมันขึ้นมาไหม ปลุกขึ้นมาแล้วกันครับ มั่นใจนะว่ายังไหวอยู่ครับ ยังอยู่ในลู่ทางผมนะ ตาย โอ้โห คนมีดวงครับ ฆ่าฟินิกไฟก่อน ไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องให้มันอยู่ครับ ทำอะไรเดสลมกูไม่ได้หรอกเฟ้ย มีดาบอยู่น่าจะหายไหม หายเลยครับ มึงตาย เออ ห้ามฮิว โอเค ใน channel บอกว่าอีก15นาทีจบนั่น โห ผมตกมาอันดับ700ครับ เห็นไหม แม่งโหดจริงครับ ถ้าจบ3ทองไม่ได้ก็แปลว่าทีมกันบ้านนี้ไม่ผ่านนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ผ่านแล้วแหละ ถ้าไหลแรงขนาดนี้นะครับ ดูเกมนี้แม่งเถื่อนจริงครับ <laughs> เฮ้ย ผมยิงผิดท่าแล้วเปล่าวะ โอเค 1ศพครับ ชิปเป่งแล้วนะครับ วืดไปนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ เขาตีเราไม่ตายแน่นอน ถ้าผมจะไม่ผิด ไอ้เจ้าพีซน้ำมันสตันนะครับ โอ้ 3ดอกครับ มึงมาพึ่งอะไรกัน มาเปิดตอนนี้วะ มันใช่เวลาไหม โอเค ได้เท่าไหร่เอ่ย ปึ้ง ครึ่งหลอด ไม่ถึงครับ 60% ได้ โอ้ย ปุ้ง ไม่มีบัฟดาบแม่งนานมาก โหพีทเข้าช้ามากครับ เชี่ยอีกนิดนึง เข้าใจอารมณ์ทำไมเขาถึงต้องเอา พีทน้ำกันบ้าน แม่งเร็วจริงๆครับ <laughs> 700กว่านะครับ มากันไม่ขาดสายเลยครับ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็คิดว่าเขาฆ่าผมไม่ตายนะ ได้แค่ยื้อผมก็เอาแต้มชัวร์ๆนะ ผมไม่ได้เอาดาวแดงนี่ <laughs> ยืน3ทองในระดับฝีมือแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ คือดาวแดงอาจจะต้องสเต็ปสปีดเร็วๆครับ โหแรงนะครับ เมื่อกี้ผมโดนดูดป่าวะ มาแล้วครับแม่งดูด เลสมึงเท่าไหร่ครับ โห ไม่รู้ว่ามึงเลสเท่าไหร่อ่ะ แต่มึงตายไป <laughs> เยอะไปไหนวะ แม่งเอ้ย ผมก็ชิวกันไปนะ เดี๋ยวจะตายหาเอา จริงด้วยครับ เกือบแล้ว โอ้โห แม่ง ชิวเกินไปครับ โห 4 ที เชี่ย เฮ้ย ผมจะลื่นเฉยเลยครับ มีฮิวไม่ฮิวอะผมอะโอ้โห เลือดต้องเต็มไว้ตลอดครับมันคือวาน้ำที่เหี้ยมมากครับ มึงตีแรงขนาดนี้มึงก็เลือดไม่เท่าไหร่หรอวะ กูขอ เน้นๆดอกหนึ่ง อีกทีนี้น่าจะตายแล้วครับ โคตรเสียเวลา โอ้โหแล้วกูต้องมาเสียเวลากับมึงอีกนะครับ โอ้โห ของจริงครับ นึกว่ามีแต่ในนิยายนะครับ โหไม่ได้ถึกตัวเดียวนะไม่ได้ถึกธรรมดานะครับเนี่ย ถึกเชี่ยๆเลยครับ โอ้ผมคิดว่าไหวนะเนี่ย โหยิงไม่เข้าเลยครับ แล้วรีสปีดด้วยนะ โอ้โหครับ คิวแบบชิวๆเลยครับเรานี่แม่งมือเก่งปากสั่นแล้วครับ ไม่มีบัฟดาบนี่เหมือนกับยิงไม่ได้ครับ หืม ชิบหายละ เชี่ย นานศาสตร์นะครับ10 นาทีได้มั้งเนี่ย ขออีกใต้อีกทีครับ ไม่ก็ไม่ให้ครับ หู แม่งเอ้ยอีก10 วิยังเอากูอะ อ่าฮะน่าจะอยู่แล้วครับน่าจะอยู่3ทองแล้ว แม่งเอ้ยเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงใช้ผิดน้ำกันครับ บ้านเมื่อกี้น่ากลัวนะครับ กุยนี่กันบ้านเยี่ยมเหมือนกัน เดาไม่ถูกเลยว่ามึงจะมาถึกมาตีแรงมา แบบไหนนะครับ เดี๋ยวบ้านสปีไหนผมสวนบ้างไหมเนี่ย เหมือนเมื่อกี้เราสำเร็จบ้านนี้เนาะ อ่าฮะ มังกรไฟครับ เมื่อกี้เราตัดเกตกิฟลมไม่ติดนะครับ คือที่ตีสวนเพราะว่ามันต้องรอ refresh นานแล้ว refresh ด้วยเพชรเนี่ยไม่คุ้มนะเราไม่ได้ลุ้นดาวแดง ติดแล้วครับ เลสจะเยอะไปไหนนะแต่ละตัว ปุ้ง ยุ่งกับมังกรกูจ้างนะครับ แล้วถีบยอดหน้าเลยครับ ฮ่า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  มีแต่บ้านที่แม่งไม่น่าครบครับ โดนเทเข้ามานะเมื่อกี้10โอ้โห แบบติดติดกันเข้ามาแบบ รักผมกันมากนะครับ ที่คุณโอ้ยเกือบตีบ้านเพื่อนแล้วครับ <laughs> บ้านน้องแบงค์นะบ้านน้องแบงค์บ้านใกล้กันด้วยนะครับรู้บ้านผมด้วยเดี๋ยวโดนวางระเบิดนะครับ Devil Wing ครับ มังกร ดารา AV เลยนะครับ ไม่ใช่สิ ผมเหลือกี่ปีอีก2ปีก็ชิวๆแล้วนะครับยืนตรงนี้นะครับ จบ3ทอง บ้านยืดเยื้ออีกแล้วครับ ไม่ได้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  บ้านนี้ดีเกินไปครับ มีใครมาตีผมอีกไหม เหนื่อยแล้ว <laughs> กี่ปีวะเนี่ย 10 กว่าปีได้มั้งครับ โดนฮิวทีเดียวเต็มนะครับ ไม่ได้ไปเสี่ยงกับ ใช้เสี่ยงความเสี่ยงกับหมวยมืดไม่ไหวครับ เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ก็ยากเหมือนเดิมครับ เหลือกี่นาทีผมต้องดูแล้ว ผมต้องดูแล้วล่ะครับ 6 นาทีนะ 6 นาทีผมรอ refresh ดีกว่าครับ แสบตามากเลยครับ ต้องหยอดน้ำตาเทียมอยู่นะ ยังไม่หายดีครับ เรื่องที่ไปเลสิกตามา ชึง เฮ้ย มีแต่คนนิมนต์พระมาเต็มวัดเลยครับ เหมือนซอนนี่เนี่ยผมจะสู้เคยสู้อยู่นะครับ คิดว่าจำไม่ผิดวิว อีฟรีดน้ำกับพัดลมครับ แล้วกูก็ยังจะเข้า <laughs> เพื่อ กิ้ง โอเค จำผิดครับ กิฟอย่าคันนะเว้ย ปุ้ง เชี่ย โอ้โห ไม่โดนรีคูลดาวครับ เชี่ยแล้วแรงด้วยนะ โชคดีที่มันสตันครับ โอ้โหมึง extra turn แบบทุก turn อะ จะดวงดีไปไหนวะ พอ อี <laughs> อย่าด่าเลยเอ้ยไม่ทันครับ โอเคจบ3ทองครับรีไป1ครั้งก็กำไรมา20เพชรนะครับ คิดว่าพอครับคิดว่าพอนะน่าจะ จบนะครับ พี่โน้ตได้2แดงนะครับ เฮียทัศน์3แดงนะครับแมวไทย3แดงอันนี้คนอื่นๆไม่กล้าพูดถึงดูตัวเองก่อน3ทองกันนะครับผม3ทองวิน3ทองนะครับ3ทองกันหลายคนเลยนะครับ โอเคหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะดูเพื่อความบันเทิงนะเวลาผมเครียดผมสะบัดอย่า เอาตามนะครับถ้าใครๆเป็นเยาวชนอยู่นะครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะในการตัดอารีนาเป็นครั้งแรกที่ผมทำ จนจบด้วยนะครับทุกทีผมจะถอดใจเพราะว่า หัวร้อนครับแต่ว่าอันนี้คือ ชิวๆครับชิวๆนะครับเป็นการฝึกความสามารถตัวเองคือผมก็เลือกทีมที่ผมถนัดไปก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมา เลือกบ้านที่ใช้ทีม speed แบบผมมั่นใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่า3ทองอ่ะผมคิดว่า gift บวก161เนี่ยมันไม่เพียงพอครับเพราะว่า lead มันแค่24นะครับหมวยมืด โอเค คิดว่าเพื่อนๆก็ดูจนอิ่มหนำสำราญแล้วครับ60นาทีนะครับ1ชั่วโมงเต็ม วันนี้ผมนะครับชื่อเทนนะผมชื่อเทนนะ แห่ง GVRK ขอลาไปก่อนครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกันสวัสดีครับ